กันอยู่ตอนนี้เลยนะ ลูกหลวงพ่อมเหศวร หกชั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจบคณะนี้แล้วเข็นออกมาเลย ย้อนมาครับนี่ เหยียบหัวตัวสามชูสองย้อนบ่า แบบไม้นี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่แล้วว่าฝีไม้ลายมือแต่ละคณะนี่ ชั้นแนวหน้านะของเมืองไทยเรา ขอบคุณเสียงปรบมือ ปรบมือดังๆนะครับให้ทีมงานลูกพ่อมเหศวร นี่แหละครับเหยียบหัวตัวสามชูสองย้อนบ่า ต้องใช้อ่ะลำตัวเลี้ยงนะไม้นี้ ไม่ธรรมดาครับลูกหลวงพ่อมเหศวร และทุกๆคณะนะวันนี้ ฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาทุกๆคณะ เสียงปรบมือนะครับลูกหลวงพ่อมเหศวรครับพักพาไปได้ดีลูกหลวงพ่อมเหศวรนำโดยคุณเอ๊ะแห่งวัดบางระนองนะ